สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงผมแปลกๆอีกแล้วนะครับเพราะนอกจากที่ผมจะเป็นร้อนในอยู่ที่ลิ้นแล้วเนี่ยตัวผมนะครับยังมีอาการเจ็บป่วยเป็นไข้อยู่ด้วยนะครับก็น่าจะติดไข้มาจากคุณจิตดีนะครับตอนนี้คือน้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลานะครับต้องใช้ชีวิตอยู่กับกองทิชชู่กองโตอยู่ที่หน้าโต๊ะเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ใจสู้นะพี่ผมผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณ สิบโมงเช้านะครับแล้วก็ดูบาสอยู่ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจเล่น .A ครับผมเล่น .A เพื่อจะหนีโลกแห่งความเป็นจริงเผื่อว่าร่างกายมันจะฟื้นฟูดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ฮิวครับจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งจนถึงเกือบบ่ายโมงประมาณนั้นแหละผมก็เลยตัดสินใจกลับไปนอนอีกครั้งตื่นมาทีสี่โมงเย็นแล้วตื่นมาปุ๊บก็ไม่ได้หายไม่ช่วยให้ดีขึ้นมาเลยครับถึงแม้ว่าอาการจะทุเลาลงไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องตัดสินใจกลับมาเล่าข่าว เอ็น บี เอ ท่านผู้ชมฟังเนื่องจากนะครับมีคนคอมเมนต์มาประมาณว่าแบบข่าวบาสคลิปบาสเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยซึ่งผมก็แบบใช่หรอวะเพื่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อให้คนดูได้ดูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุสำคัญเลยก็คือผมมีภาระหน้าที่ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะครับไหนจะค่าจ้างไอ้เจมค่าจ้างไอ้เซีย <laughs> ก็เลยตกลุกขึ้นมาทำนะครับอันนั้นก็ยังเป็นประเด็นรองอยู่แต่ประเด็นสำคัญก็คืออยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูข่าวบาสถุยโกหกทั้งเพไม่ใช่เรื่องจริงผมบอกเลยผมผมไม่ได้รักท่านผู้ชมขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> กูจะโดนด่าไหมเนี่ยหมายถึงว่าผมก็ต้องรักตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเป็นเหมือนพี่ปื้มวีอาร์โซตอนที่แบบว่าขอคุณมาริกาแต่งงานนะครับทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วที่ผมอยากจะทำเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนี้มันมีข่าวที่น่าสนใจเยอะเลยทั้งเลเกอร์โดนฮิวสตันร็อกเก็ตถล่มทั้งคลิปเปอร์แพ้สองเกมติดแล้วก็ทั้งที่ซิกเซอร์มาชนะบอสตันเซลติกแล้วก็คู่ของโกลเด้นสเตทวอริเออร์กับเดนเวอร์นักเก็ตที่เมื่อเช้าผมดูในโคตรมันเลยโคตรสนุกเลยแต่ว่าพากย์ไม่ได้เพราะว่าร่างกายไม่พร้อมคือมันมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจและหนึ่งคู่ที่น่าสนใจที่สุดอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือคู่ของ Detroit Pistons กับ Milwaukee Bucks ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราดูจากชื่อชั้นแล้วเนี่ยยังไง Milwaukee Bucks ก็ชนะอย่างแน่นอนแต่ว่าพอเราเข้ามาดูในเกมนะผู้ชมสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวยานิส อันเทโตโคโปโดนไล่ออกจากสนามแล้วกลายเป็นเกมพลิกเลยคือตอนแรกอ่ะ Milwaukee Bucks นำอยู่ประมาณสิบห้าแต้มครับในช่วงต้น quarter สามแล้วทีเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งที่ยานิสข้ามเข้าไป dunk อัดหน้าคู่ต่อสู้คนที่โดน dunk อัดหน้าชื่ออะไรไอเซยาเดี๋ยวนะผมขออ่านชื่อก่อนนี่นี่นี่ชื่อไอเซยาสติลวอร์ดถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับเสร็จปุ๊บไป dunk อัดหน้าใช่ไหมกรรมการเนี่ยดันมาเป่า technical foul แล้วก็ไล่ยานิส อันเทโตโคโปออกจากสนามครับซึ่งตัวยานิสก็แบบเอ้าอะไรวะไม่พอใจแล้วเขาก็แบบเหมือนไปแสดงท่าทีแบบไปนั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยครับท่านผู้ชมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดในบ้านของทีมมิลวอกกี้บัคส์ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้แฟนๆอยู่ในสนามเนี่ยโหกรรมการใหญ่เลยครับบอกเฮ้ยอะไรวะทำไมมัน soft ขนาดนี้ซึ่งประเด็นของเรื่องของการ soft เนี่ยมันไม่ใช่เท่าไหร่ครับแต่ประเด็นก็คือว่าทุกคนต่างจ่ายเงินมาเพื่อที่จะดูซูเปอร์สตาร์เล่นเขาต้องการดู combination ระหว่างจานิสกับทางด้านของเดมิลิลาดใช่ไหมใครก็อยากดูไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในสนามนะคนที่อยู่ทางบ้านเขาก็อยากดูแล้วการที่มาเป่าไล่ออกจากสนามแบบนี้เนี่ยมันสมควรแล้วหรือมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายใครและถ้าหากว่าเราดูในคลิปนะครับมีคนมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเนี่ยขนาดไอตัวไอเซียสตูวอร์ดอะไรเนี่ยมันยังงงเลยอะงงตรงที่แบบกูโดนมองหน้าแค่นี้กูสามารถทำให้ยานิสออกจากสนามได้เลยเหรอวะคือแบบ ขนาดคนที่เขาโดนมองหน้าเขายังรู้สึกแบบแบบไม่ได้อะไรเลยขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยแบบว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องสร้างมาตรฐานใหม่หน่อยหรือเปล่า หรือว่าจำเป็นจะต้องมีการเรียกร้องอะไรหรือเปล่าหรือแม้แต่ตัวเนี่ยครับมีคนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าอันนี้เป็นคอมเมนต์จากทางบ้านของชาวต่างชาตินะครับเขาบอกว่าไม่มีใครเนี่ยอยากให้ยานิสโดนไล่ออกหรอกเพราะเขาอยากดูเกมที่มันสนุกสนุกแล้วถ้าหากว่ามันเกิดอะไรแบบนี้เรื่อยๆแล้วเนี่ย เอ็น บี เอ มันจะสนุกได้ยังไงเพราะอย่าลืมนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกีฬา เอ็น บี เอ เนี่ยที่มันสนุกเพราะว่ามันมีท่าดีใจท่าอะไรใช่ไหมแล้วการที่ยานิสไปมองหน้าอย่างนี้เฉยคือแบบมันก็เพิ่มความให้แบบคนดูในสนามอะโอเคมันอาจจะดูแบบเป็นการแสดงที่แบบดูป่าเถื่อนไหมท่านผู้ชมผมว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่แบบว่าสามารถทำได้นะแค่มองหน้าคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปผลักอกไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายอะไรใช่ไหมก็แสดงความดีใจแล้วมันก็เหมือนตอนที่โจเอมบีดอะที่แบบใช้ท่าของ Triple H อะที่แบบทำท่าเนี่ย <laughs> นั่นแหละทำท่าแบบนี้แล้วก็โดนปรับเงินอะไรแบบนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับประเด็นนี้คือเขาว่ากันว่ามันทำให้ความสนุกในการดู เอ็น บี เอ เนี่ยมันลดน้อยลงเพราะว่าแบบความไฮความสะใจเนี่ยมันลดน้อยคือแบบมึงทำยังไงดังอัดหน้ากันมือให้กูตบมือ นั่งเรียบร้อยอย่างนี้เหรอมึงเป็นเกาหลีใต้ปะเนี่ยมันจะต้องแบบว่าอะไรขนาดนี้คือมันไม่สามารถแสดงอารมณ์อะไรได้เลยเหรอแล้วอย่างหนึ่งนะครับจากการที่ยานิสออกจากเกมไปเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบกับทีมจริงๆเพราะว่าหลังจากที่พวกเขานำอยู่ประมาณสิบห้าคะแนนนะครับพอยานิสออกแล้วแหละเกมเปลี่ยนเลยดีทรอยต์พลิกกลับขึ้นมานำได้ห้าแต้มครับแต่โชคยังดีที่สุดท้ายแล้วเนี่ยบัคยังสามารถเอาตัวรอดได้ในตอนสุดท้ายแล้วก็พลิกกลับมาชนะได้ประมาณสองแต้มเองครับก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าทีมบัคแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการจ้องหน้าที่แบบว่ามีมูลค่าสูงเกินไปหรือเปล่าแค่จ้องหน้าเฉยๆแล้วพาทีมแพ้ท่านผู้ชมโชคดีครับที่วันนี้เด เมียนลิลาร์ดยิงเยอะครับกดไปสามสิบสี่แต้มเปอร์เซ็นต์
Great job with the contact,
field goal สี่
getting to the glass, finishing the
สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนี่เป็นหนึ่งประเด็นครับที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการพูดคุยกันต่อแล้วก็มีการเรียกร้องในการสร้างมาตรฐานใหม่นะครับในการที่จะเป่าตัว Technical Foul นะครับให้ออกจากสนามนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้น่าจะมีข่าวออกมาเพิ่มนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากนั่นคือการที่เลเกอร์เนี่ยไปแพ้ให้กับฮิวสตันร็อกเก็ตผมเนี่ยไม่ได้ดูเกมนะครับแต่เห็นสกอร์แล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับมันมีข่าวว่าเหมือนนักข่าวไปสัมภาษณ์เดรอนบุ๊กนะครับว่าเนี่ยจะเจอกับเลเกอร์อีกแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะอะไรซึ่งตัวเดรอนบุ๊กเนี่ยก็บอกว่าผมพร้อมครับและผมรอวันเวลาเลยที่จะมา lock up ก็คือจะมาป้องกันตัวเลบรอนเจมส์คนก็ต่างหัวเราโอ้ฮิวสตันร็อกเก็ตชุดนี้มึงจะอะไรมาสู้เลเกอร์นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายครับจากการที่เลเกอร์เนี่ยไม่มีแอนโทนีเดวิดด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้โดนถล่มไปแล้วทีนี้เนี่ยตัวเลบรอนเจมส์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับว่าเออคือเราก็ตัวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยด้วยการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับความพ่ายแพ้แล้วก็แบบจังหวะในการเล่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ถามว่าจะโทษใครไหมก็คงไม่โทษใครหรอกครับเพราะว่าเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกไหมล่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาเนี่ยออกมาพูดกันก็คือเขามาสรรเสริญเดรอนบุ๊กก็คือมาดูสถิติในการเล่นเนี่ยบอกว่าเดรอนบุ๊กเนี่ยหลังจากที่โดนทางด้านของเมมฟิสกริซลี่เนี่ยตัดหางปล่อยวัดออกมาเนี่ยตัวเขาเล่นดีมากๆเลยนะในช่วงนี้ครับโดยเฉพาะกับช่วงห้าเกมแรกคือเกมเนี่ยเป็นเกมที่เจ็ดของเดรอนบุ๊กนะครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ในการยิงเนี่ยถ้าหากว่าเรานับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาจนถึงตอนนี้นะครับเดรอนบุ๊กมีเปอร์เซ็นต์การยิงที่แม่นมากๆ field goal โดยรวมอยู่ที่ ห้าสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามแต้มอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือแบบโหเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย แล้วถ้าหากว่าเราดูดีๆนะครับในช่วง ห้า เกมแรกเนี่ยต้องบอกว่าเดรอนบุ๊กเนี่ยยิงเนี่ยโดยรวมแม่นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นที่มีการชูตที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในลีกอันดับที่ เจ็ด มั้งเป็นรองแค่เคอรี่อยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะคือชูตแม่นมากแล้วก็ทำแต้มได้ดีรวมไปถึง assist steal อะไรเงี้ยก็เพิ่มมากขึ้นเกมป้องกันอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจจะมีเสีย turnover เยอะหน่อยแต่โดยรวมๆแล้วคือเก่งขึ้นเยอะเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวนักข่าวเนี่ยก็ไปถามเลบรอนเจมส์เกี่ยวกับประเด็นของตัวเดรอนบุ๊กนะครับเพราะว่าเขามาพูดใส่ก่อนใช่ไหมเตรียมตัวที่จะ lock up จะมาป้องกันตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยจริงๆให้เครดิตเดรอนบุ๊กมากเลยนะครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยตัวเลบรอนเจมส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดรอนบุ๊กเนี่ยสมควรได้แล้วกับเงินอ่าแปดสิบล้านเหรียญกับสัญญาใหม่ของเขาที่อยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะบอกว่าโอ้ยฮิวสตันร็อกเก็ตโดนหลอกเดรอนบุ๊กมันควรไปเล่นในลีกจีนนู่นมันไม่มีฝีมืออะไรอย่างเงี้ยให้ถึงแปดสิบล้านมึงบ้าหรือเปล่าแต่เลบรอนเจมส์บอกว่าด้วยความที่เป็น competitive ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ skill ในการป้องกัน skill ในเกมบุกของเขาเนี่ยเขาสมควรได้รับแล้วและเอาจริงๆนะไม่สมควรที่จะมาดูถูกเดรอนบุ๊กเลยตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทีมฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นทีเดียวเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชนะมาสี่เกมติดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทแบบไม่ดีเท่าไหร่แพ้มาสามเกมรวดเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่าฮิวสตันร็อกเก็ตเองก็กำลังมาในถูกที่ถูกทางเหมือนกันเหมือนกับอีกหนึ่งทีมนะครับนั่นคือทางด้านของซิกเซอร์ที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีเจมส์ฮาร์เดนแต่ว่าในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นสุดยอดทีมซะอย่างนั้นเพราะสามารถเอาชนะบอสตันเซลติกเต็งหนึ่งของฝั่งตะวันออกได้คือต้องบอกงี้ครับว่าซิกเซอร์เนี่ยตอนแรกใครก็บอกว่าทีมแตกใช่ไหมเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีข่าวมาเรื่อยเลยนะครับว่าโจเอมบีดเนี่ยอยากจะออกจากทีมซิกเซอร์เพราะว่ามันไม่มีซูเปอร์สตาร์มาคอยช่วยเหลือเขาแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าในตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นโทเบียสไฮริสก็เล่นดีขึ้นหรือแม้แต่คนที่ผมสร้างความเซอร์ไพรส์ก็คือเคลลี่อูเบรเจอาร์ที่ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ที่เคยเล่นใน เอ็น บี เอ มาเนี่ยการมาเล่นกับซิกเซอร์เนี่ยเขาน่าจะมีผลงานที่ดีที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่ในแง่ของการทำแต้มนะครับแต่เป็นแง่ในเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ภาพโดยรวมต้องบอกงี้ครับว่าเคลลี่อูเบเนี่ยตอนนี้จำนวนในการยิงอ่ะน้อยลงนะครับแต่ว่ายิงแม่นขึ้นคือต่อเกมเมื่อก่อนเนี่ยแกยิงประมาณ สิบสาม สิบสี่ ครั้งแต่ว่าตอนนี้แกยิงอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ในการทำแต้มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด แต้มจนถึง ยี่สิบ แต้มนี่แหละแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ครับนี่เป็นฤดูกาลแรกเลยครับที่เปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมของทางด้านเคลลี่อูเบเนี่ยแตะจนถึงขั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สามแต้มเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่แตะถึงขั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัวเคลลี่อูเบเนี่ยกำลังเจอทีมที่แบบว่าจังหวะในการเล่นเนี่ยเข้ากับเขาพอดีแล้วหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของอายุที่มากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เคลลี่อูเบก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีประสบการณ์มากพอกลายเป็นว่าช่วยเอ็มบีดได้เยอะเลยครับและหนึ่งคนที่ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังมาแรงคือแบบ น่าจะมีสิทธิ์ติดออลสตาร์ในปีนี้ด้วยซ้ำไปก็คือไทริสแม็กซี่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จริงๆตัวไทริสแม็กซี่ผมเองก็บอกไปแล้วเนาะในในคลิปที่แล้วครับตอนนี้ไทริสแม็กซี่เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับจากปกติแล้วเนี่ยแกจะแอสซิสต์แค่ประมาณ สามจุดห้า ครั้งต่อเกมแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ เจ็ด ครั้งโอ้อันนี้น่าสนใจ มันก็เลยมีการบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเราไปดูฝั่งทางด้านของ แอล คลิปเปอร์เนี่ยโอ้โหวันนี้แพ้บรุกลินเนตเป็นทีมที่แบบคือทุกคนแบบมองข้ามไปแล้วอ่ะบรุกลินเนตอ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมแล้วประเด็นคือแต้มมันต่ำด้วยแต้มต่ำคืออะไรคือมีทั้งคาวายมีทั้งพอจอมีทั้งเจมส์ฮาร์เดนมีทั้งรัสเซลเวสต์บรูกแทนที่จะต้องทำแต้มเกิน หนึ่งร้อย แต้มแต่ว่าวันนี้พวกเขาอ่ะทั้งทีมอ่ะกดรวมกันได้แค่ เก้าสิบสาม แต้มเท่านั้นเองแล้วเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมของทีมอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือทุกคนชูตห่วยหมดเลยครับตั้งแต่มาก็คือพอจอร์จชูตห่วยแต่เกมที่แล้วแล้วมาวันนี้ยิง ยี่สิบ ลง เจ็ด คาวายยิง สิบหก ลง เจ็ดรัสเซลเวสต์บรูกยิง สิบแปด ลง หก เอออันนี้ปกติ แล้วเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมี assist เพียงแค่ ห้า ครั้งดังนั้นมันเลยมีคำถามครับว่าการมาของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมันไม่ช่วยให้ทีมดีขึ้นแล้วตัวที่ไปเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่ดีด้วยเอาไปทำไมเขาก็เลยบอกนี่แหละคลิปเปอร์มึงเอาแล้วเป็นอย่างนี้จริงด้วยสัญญาณสัญญาณมานะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับขอแถมหน่อยนั่นคือคู่ของ Phoenix Suns แล้วก็ตัว Chicago Bulls นะครับในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวของแบรดลีย์บิลที่ต้องบอกว่าตอนแรกทุกคนคาดหวังไว้เยอะนะครับว่าแบรดลีย์บิลจะเข้ามาช่วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนแบรดลีย์บิลจะยังไม่พร้อมนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นใน เอ็น บี เอ มานานแต่จริงๆในก่อนหน้านี้เนี่ยแกก็เล่น pre-season อยู่ไม่ใช่เหรอแต่แบรดลีย์บิลเปิดตัวมาดูครับยิง สิบสอง ลง สามอ่ะท่านผู้ชมเปอร์เซ็นต์ field goal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ Phoenix Suns เนี่ยในช่วง pre-season เนี่ยคือเกมล่าสุดก่อนที่จะพักไปของแบรดลีย์บิลแบรดลีย์บิลก็ยิงห่วยครับคือมีเปอร์เซ็นต์ field goal แค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งโอเคอาจจะยิงน้อยยิง เจ็ด ลง สองเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่คนบอกว่าอ้าวมีกลิ่นอีกแล้วอ่านอกจากนี้ยังมีเรื่องของอะไรอีกไหมโอ้ยมีเรื่องของไซออนโอ้โหต่อได้ไหมแล้วผมป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดเยอะจังวะ อ๋อนี่ผมขอพูดนิดนึงนะก็คือไซออนเลียมสันคือเกมในวันนี้ไซออนไม่ได้ลงเล่นครับด้วยเหตุผลอย่างเดียวเลยก็คือเมียแกคลอดลูกแล้วทีนี้เนี่ยพอเมียแกโพสต์รูปลงในโซเชียลว่าเออวันนี้คลอดลูกนะเป็นวันที่ดีมากอะไรเงี้ยแฟนๆชาวเน็ตเนี่ยเขาก็มาแสดงความดีใจด้วยการแท็กหาคนที่มีปัญหากับไซออนก็คือไอตัวที่เป็นดาราหนังโป๊อ่ะที่ชื่อว่ามอริโอไมส์อะไรเนี่ยบอกว่าเนี่ยดูสิเขาคลอดลูกมีลูกมีผัวแล้วนะแล้วแบบเหมือนแล้วก็มาโพสต์เหมือน reaction ของคุณมอริโอไมส์นะครับว่าแบบคงจะไม่พอใจน่าดูที่ไซออนเนี่ยมีมีชีวิตที่มีความสุขอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบบางคนก็ไปแท็กไซออนบอกว่าเนี่ยไม่พาป้าไม่พาชู้เนี่ยไปดูหน้าหลานหน่อยเหรออะไรคือแบบคือแบบใส่ยับอะท่านผู้ชมอะที่ผมเห็นอะเอออ่ะจบแค่นี้แล้วกันนะครับผมปวดหัวแล้วเดี๋ยวเจมตัดต่อยากด้วย